สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผม ประมูลมานะครับผม รุ่น รวยล้นฟ้าพญาไก่ครับผม สดๆร้อนๆยังไม่ได้แกะกล่องครับ วันนี้จะมารีวิวให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิก FC ทุกคนได้ รับได้ชมกันนะครับผม เอาครับ ซีลเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการแกะครับผม ขอบคุณผู้อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ทำการแกะแล้วนะครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลเดิม เขาห่อให้อย่างดีครับผม เฉพาะกล่องนี้ถ้าซื้อกล่องเดียวก็5 บาทนะครับผม เฉพาะกล่อง ซีลนี้ก็ถ้าซื้อปลีกก็เมตรละ ตัวห่อนี้ครับผม ถ้าซื้อปลีกก็เมตรละ10 บาทครับผม แต่ถ้าซื้อเป็นม้วน100 เมตรครับผม หน้ากว้าง50 เซนก็ม้วนละ100-200ครับผม ไม่แพงครับไม่แพง เรามาดูกันครับ ซีลเดิมๆครับพี่น้องซีลเดิมๆครับผม ซีลเดิม รวยล้นฟ้าพญาไก่ เรามาลุ้นพร้อมกันครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กระแสแรงครับผม แรงพอๆกับเศรษฐีปากน้ำโพนะครับผม ครับผม เดี๋ยวจะทำการแกะนะครับ ซีลเดิมเราต้องแกะอย่างนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้กล่องเป็นรอยเสียหาย งัดขึ้นมาด้านบนครับผม พี่ๆน้องๆอาจจะสงสัยนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าได้เนื้ออะไรมาก็ประมูลแบบลุ้นเนื้อนะครับผม ตัวนี้ถ้าประมูลมาก็ ราคาเปิดตัวที่ประมูลที่แรกก็500 บาท ครับผม แต่ตัวนี้ถ้าปิดด่วน ผมเคยมาครั้งหนึ่งก็450 บาทราคาบูชา แต่ว่า ครับผม คือผม ค้าขายมั่งคั่งครับผม คือ พุทธคุณนี้สุดยอดครับผมศรัทธาจริงๆครับ หลวงพ่อพัฒน์พุทธคุณ ผมปิดสินค้า ชิ้นใหญ่ไป 4-5 ตัวในวันเดียวครับผมปกติขายได้เป็นอาทิตย์ แวบๆไม่ต้องลุ้นเลยครับผม ตัวนี้เป็นรายการที่ ผมก็ไม่แน่ใจครับผม เนื้ออันปาก้าครับเนื้ออันปาก้าครับผม นะครับรวยล้นฟ้าพญาไก่เนื้ออันปาก้าครับผม ตัวนี้เป็นเนื้ออันปาก้า ลงยาม่วง ขอบขาว จีวรครับผม สุดยอดล้ำค่าแห่งพุทธคุณเลยครับผม ตัวนี้ ผมน่าจะเก็บไว้ครับผมเพราะผม สีประจำวันเกิดครับผมสีม่วง สวยมากครับผมองค์จริงสวยมากครับผม ถ้าเพื่อนๆได้เห็นองค์จริงนี้จะ บอกว่าโอ้โหครับผมดูสิครับ สุดยอดไหมครับสุดยอดไหม ดูครับ รวยล้นฟ้าพญาไก่ครับผม ซูมกันชัดๆซูมกันชัดๆ เหรียญเหมือนมีชีวิตครับผมเหมือนเหรียญมีชีวิต มาดูโค้ดกันครับผม โค้ด822ครับผม โค้ดเลขเบิ้ลนะครับผมโค้ดเลขเบิ้ล ถือว่าโชคดีเหรียญนี้ผมขอเก็บนะครับผม ใครจะปิดก็ได้ครับผม 1,000 บาทปิดมาเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับผมถือว่าผมโชคดีมากครับผมวันนี้ ขอบคุณครับ